สวัสดีจ้า วันนี้เราก็อยู่กับบีมกวงเส็งออกง่ายได้ชัวร์แล้ววันนี้มีจะพาเบิ่งรถครอบครัวเจ็ดที่นั่งราคาถูกๆกันจ้ะพี่น้องเก้าคันนี้เลยจ้าจะเป็นตัว ISUZU มิว เซเว่น สามจุดศูนย์ ตัว VGS Turbo จ้ะพี่น้องรุ่น super titanium รถปี สองพันสิบเอ็ดจ้าได้เป็นตัวเกียร์ออโต้แล้วเรียบร้อย และราคาพี่น้องคันนี้บีมจ้าราคาพิเศษมาให้เลยจ้าจากราคาปกติหน้าป้าย สามแสนห้าหมื่นแปดพัน บาทจ้ะพี่น้องแต่วันนี้บีมมีราคาพิเศษให้เอาไปแค่ สามแสนสามหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นจ้าและสามารถจัดไฟแนนซ์ได้เต็มคันนี้พี่น้องผู้ใดสนใจสามารถโทรหาบีมได้ได้ที่ ศูนย์ หก สาม ห้า ศูนย์ หก สี่ เจ็ด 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 หรือว่าจะทักไลน์แอด Official เข้ามาก็ได้จ้า ที่ แอท ไซ เค เอส หนึ่ง สอง สาม สี่ มีแอดด้านหน้าทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้จ้าพี่น้อง หรือว่าพี่น้องสนใจเป็นตัวซื้อสดเนาะจ้าบีมฟรีแวตให้อีก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ สนใจอย่ารอสายอีหลีจ้ามาจากบีมพาเบิ่งออปชั่นตั้งแต่ด้านหน้าตัวรถของคันนี้กันเลยจ้าพี่น้อง
สีตัวรถคันนี้นอกจากก็จะเป็นตัวสีดำเดิมมาจากโรงงาน กระจังด้านหน้าคันนี้สภาพสวยจ้ะพี่น้องคาดกับตัวโครเมียม ไฟหน้าคันนี้สภาพสวยแต่ได้เป็นตัวไฟเลนโปรเจคเตอร์ บอกเลยว่าบ่มีรอยแตกรอยร้าวมาเลยจ้า และก็มาพร้อมกับตัวไฟตัดหมอกมาให้สองคู่หน้า บอกเลยว่าคันนี้สีพี่น้องสีสวยเสมอรอบคันกันเลยจ้า และเครื่องยนต์คันนี้เนาะจ้าได้เป็นตัวเครื่องยนต์ดีเซลขนาด สามจุดศูนย์ ลิตร ได้เป็นตัวเครื่องยนต์ VGS Turbo ขนาด สามจุดศูนย์ ลิตร สภาพของเครื่องบ่มีคราบไหลเยิ้มของตัวน้ำมัน และโครงสร้างตัวรถคันนี้เรารับประกันให้เลยจ้าว่ารถบ่เคยเกิดอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อย่อแมวมาแน่นอนจ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ คันด้านหน้าพี่น้องสติกเกอร์บ่มีรอยแกะรอยไขและคันนี้มาพร้อมกับตัวระบบความปลอดภัยเบรก เอ บี เอส หัวน็อตบ่มีรอยแกะรอยไขเลยจ้าคันนี้ได้เป็นตัวฝากระโปรงเดิมๆมาจากโรงงาน สติกเกอร์เดิมจากโรงงานคันนี้ก็ยังอยู่ครบ และสีตัวรถคันนี้สีสวยเสมอรอบคันอีหลีจ้ะพี่น้อง และคันนี้ชุดแต่งเขาใส่เป็นตัวล้อแม็กชุดแต่งสไตล์ออฟโรดมาให้นำจ้าซีลศอกด้านข้างพี่น้องหัวน็อตบ่มีรอยแกะรอยไขบ่มีรอยสาดสีพ่นสี และรอยตอกเมงอาร์คฝั่งนี้พี่น้องได้เป็นตัวรอยตอกเมงอาร์คเดิมๆมาจากโรงงานบ่มีรอยบุบหรือว่ารอยลักยิ้มมาเลยจ้าและหัวน็อตฝั่งนี้พี่น้องบ่มีรอยแกะรอยไขมาเลยจ้าออปชั่นภายในตัวรถคันนี้ได้เป็นตัวภายในสีทูโทน สีเทาตัดกับตัวสีเบจพี่น้อง และตัวจอคันนี้ได้เป็นตัวจอเคนวูดจ้ะพี่น้องจอเดิมโรงงานมีเป็นตัวกล้องถอยหลังแล้วก็กล้องหน้ารถมาให้เกียร์คันนี้ได้เป็นตัวเกียร์ออโต้มาแล้วเรียบร้อย และตัวเบาะคันนี้ได้เป็นตัวเบาะหนังสีเบจสภาพสวยๆร่องรอยการใช้งานบีมบอกเลยว่ามีมาหน่อยอีหลีจ้ะพี่น้อง และสีตัวรถคันนี้สีสวยเสมอรอบคันฝั่งนี้บ่มีรอยบุบหรือว่ารอยลักยิ้มมาเลยจ้ะและออปชั่นด้านท้ายพี่น้องไฟท้ายบ่มีรอยแตกรอยร้าวและคันนี้มาพร้อมกับตัวไฟเบรกโดยสารมาให้นำจ้ากล้องถอยหลังกล้องหน้ารถมีให้ครบพี่น้อง และสีตัวรถบอกเลยว่าสีสวยเสมอรอบคันอีหลีจ้ามาจากบีจะพาเบิ่งซีลศอกด้านท้ายของคันนี้พี่น้อง ซีลศอกด้านท้ายคันนี้เนาะจ้าบอกเลยว่าบ่มีรอยบุบหรือว่ารอยลักยิ้มพี่น้อง และคันนี้หัวน็อตบ่มีรอยแกะรอยไข บ่มีรอยสาดสีพ่นสี พรมหลังคาพี่น้องเบิ่งได้เลยว่าบ่มีคราบน้ำหรือว่าคราบยัน และคันนี้มีเป็นตัวแอร์ราวมาให้ทั้งหมด สาม แถวตอน เบาะคันนี้ก็ได้เป็นตัวเบาะหนังทั้งหมด สาม แถวตอนพี่น้อง เบาะต่อยสามเบาะซ้ายก็สามารถพับเดินหน้าขึ้นไปได้จ้าเฮาก็สิมีพื้นที่เก็บของ เก็บสัมภาระได้เพิ่มขึ้นบอกเลยว่าคันนี้ที่นั่งโดยสารกว้างอีหลีจ้าพี่น้อง และสีตัวรถฝั่งคนขับเนาะจ้าสีสวยเสมอรอบคันฝั่งนี้บ่มีรอยบุบหรือว่ารอยลักเย็บมาคือกันจ้ะพี่น้อง และออปชั่นภายในตัวรถคันนี้ได้เป็นตัวระบบไฟฟ้ามาให้แล้วเรียบร้อยรอบคันกระจกบานเลื่อนปรับไฟฟ้าสี่บานฝั่งคนขับปรับออโต้มีระบบเซ็นทรัลล็อก กระจกมองข้างปรับมุมมองแล้วก็พับเก็บแบบไฟฟ้าจ้ะพวงมาลัยคันนี้ได้เป็นตัวพวงมาลัยแบบ power สี่ก้านมีแอร์แบ็กมาให้สองคู่หน้าและตัวเบาะฝั่งคนขับพี่น้องเบาะหนังสภาพสวยๆร่องรอยการใช้งานมีมาหน่อยอีหลีจ้าผู้ใดสนใจอยู่พี่น้องเจ็ดที่นั่ง ISUZU MU-7 คันนี้บอกเลยว่าราคาโคตรถูกราคาโคตรดีเลยจ้าและมื้อนี้บีมจัดราคาพิเศษมาให้จากราคาปกติ สามแสนห้าหมื่นแปดพัน บาทพี่น้องมื้อนี้บีมจัดราคาพิเศษมาให้เหลือเพียงแค่ สามแสนสามหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นจ้าและสามารถจัดไฟแนนซ์ได้เต็ม ผู้ใดสนใจสามารถติดต่อหาบีมได้เลยที่ ศูนย์ หก สาม ห้า ศูนย์ หก สี่ เจ็ด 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 หรือว่าจะทัก ไลน์ แอด Official เฮามาก็ได้จ้าที่ แอท ไซน์ เค เอส หนึ่ง สอง สาม สี่ มีแอดด้านหน้าทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้จ้ะพี่น้อง หรือว่าพี่น้องสนใจเป็นตัวซื้อสดเนาะจ้าบีมฟรี แวต ให้อีก เจ็ดเปอร์เซ็นต์บอกเลยว่าสนใจซื้อสดบ่บวก แวต แน่นอนจ้ะพี่น้อง สนใจฝากติดต่อหาบีมได้เลยจ้าและสำหรับผู้ใดที่มาคลิปนี้เนาะจ้าบีมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทีมงานกวงเส็งและสำหรับมื้อนี้บีมขอตัวลากันไปก่อนจ้าพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับมื้อนี้ สวัสดีจ้า